กราบสวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตี้ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงต๋ามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ๊าวันศุกร์ตี้ 15 ตุลาคม ปี๋พุทธศักราช 2564 วันนี้ตรงกับออก 9 ค่ำเดือนเกี๋ยงนะเจ้า และปะกับรายก๋านข่าว BK News ได้ตางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้ปะกับข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ ผู้ดำเนินรายก๋านเจ้า ในเจ๊าวันนี้นะเจ้า เฮาก็มาปะกับข่าวสารจากตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานอื่นๆ กั๋นเป๋นประจ๋ำเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นปฏิทินกิจกรรมของตางเทศบาลตำบลบ้านกลางในรอบสัปดาห์ตี้จะมีขึ้นนะเจ้า โดยในวันตี้ 15 ตุลาคมก็คือวันนี้นะเจ้า ตั้งแต่เวลา 9 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป ก็จะเป๋นก๋านจัดโครงก๋านสวนสมุนไพรเพื่อสุขภาพต้านภัยโควิด-19 ซึ่งก็จะเป๋นก๋านส่งเสริมก๋านปลูกพืชผักสมุนไพร โดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรนะเจ้า ตี้มีสรรพคุณต้านโควิด-19 โดยจะลงพื้นที่ไปยังศาลาในวัดแม่ยากหมู่ตี้ 8 นะเจ้า ศาลาในวัดศรีคำหมู่ตี้ 2 ในช่วงเจ๊าเวลา 9 โมงเป๋นต้นไป และก็ช่วงบ่ายในเวลาบ่ายโมงนะเจ้า ก็จะลงพื้นที่ไปตี้ศาลาอเนกประสงค์หมู่ตี้ 10 บ้านประตู๋โขงนะเจ้า ส่วนในวันตี้ 18 ตุลาคมในเวลา 9 โมงเจ๊านะเจ้า ก็จะมีก๋านจัดโครงก๋านสวนสมุนไพรเพื่อสุขภาพต้านภัยโควิด-19 ตี้ศาลาภายในวัดร่องซาวหมู่ตี้ 7 นะเจ้า วันตี้ 20 ตุลาคมในเวลา 9 โมงเจ๊า ก็จะเป๋นก๋านประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองก๋านประเมินผลก๋านปฏิบัติงานของพนักงานเทศบาล ซึ่งก็จะมีก๋านประชุมตี้ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง และนี่ก็เป๋นกิจกรรม ปฏิทินกิจกรรมของเทศบาลตำบลบ้านกลางในรอบสัปดาห์ ตี้จะจัดหื้อมีขึ้นในห้วงเดือนตุลาคมนี้นะเจ้า และในส่วนของก๋านจัดเก็บก้าธรรมเนียมขยะนะเจ้า ปี๋นี้ก็ถือว่าเป๋นปี๋งบประมาณใหม่ งบประมาณ 2565 ซึ่งตางเทศบาลตำบลบ้านกลางเดิมทีก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ไปจัดเก็บก้าธรรมเนียมขยะนะเจ้า แต่เนื่องจากว่าต๋ามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย และก็เรื่องของก๋านจัดเก็บก้าธรรมเนียมต่างๆ นะเจ้า เปิ้นได้มีก๋านเปลี่ยนแปลง และก็ตางเทศบาลจึงจ๋ำเป๋นจะได้มีก๋านปรับเปลี่ยนแปลงระบบก๋านจัดเก็บก้าธรรมเนียมขยะเหียใหม่นะเจ้า ซึ่งเป๋นก๋านอำนวยความสะดวกหื้อกับป้อแม่ปี้น้องประชาชนนักยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของก๋านใจ๊แอปพลิเคชันต่างๆ นะเจ้า รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ตี้อยู่ใก้ตั๋วเฮา แล้วก็ทุกท่านสามารถเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างของก๋าน ดำเนินก๋านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบก๋านจัดเก็บก้าธรรมเนียมขยะอยู่นะเจ้า และในช่วงระหว่างนี้นะเจ้า ถ้าหากว่าป้อแม่ปี้น้องท่านไหนตี้มีความประสงค์ต้องก๋านตี้จะชำระก้าธรรมเนียมขยะก่อนนะเจ้า ก็สามารถตี้จะมาชำระก้าธรรมเนียมขยะได้ตี้เคาน์เตอร์หื้อบริการในสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางเต้าอั้น จะบ่มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปจัดเก็บแล้วนะเจ้า ดังนั้นก็ระหว่างตี้ยังอยู่ในก๋านพัฒนาเปลี่ยนแปลงระบบนี้นะเจ้า ก็ขอความร่วมมือหื้อกับป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ได้มาชำระก้าธรรมเนียมด้วยตั๋วเอง ตี้เคาน์เตอร์ของกองคลังเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลาง ตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป๋นต้นไปนะเจ้า ซึ่งก็เป๋นก๋านชำระค่าธรรมเนียมจัดเก็บขยะในอัตราตี้ก๋ำหนดไว้ในเทศบัญญัติของเทศบาลนะเจ้า ในเรื่องของก๋านจัดก๋านสิ่งปฏิกูลมูลฝอยฉบับตี้ 4 ซึ่งในช่วงนี้ก็ต้องขอสุมาอภัยในความบ่สะดวกในก๋านพัฒนาเปลี่ยนแปลงระบบตวยนะเจ้า ซึ่งถ้าหากว่ามีก๋านพัฒนาเปลี่ยนแปลงระบบ แล้วก็เข้าไปสู่ของก๋านประยุกต์ใจ๊เทคโนโลยีตี้สามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็อยู่บ้านก็สามารถชำระก้าธรรมเนียมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตางเทศบาลเฮาก็จะได้นำมาเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์หื้อกับป้อแม่ปี้น้องทุกท่านได้ฮับทราบแล้วก็ใจ๊ระบบพร้อมกั๋นนะเจ้า ในระหว่างตี้รอก๋านปรับเปลี่ยนระบบนี้ก็สามารถมาชำระได้โดยตรงตี้เคาน์เตอร์ของกองคลังเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ในส่วนของสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะเจ้า ก็แจ้งประชาสัมพันธ์ในเรื่องของก๋านขอความร่วมมือป้อแม่ปี้น้องทุกครัวเรือนนะเจ้า ได้ดำเนินก๋านคัดแยกขยะในครัวเรือนเจ้า โดยขอเชิญชวนปี้น้องประชาชนได้ร่วมกั๋นคัดแยกขยะมูลฝอยตั้งแต่ครัวเรือนก่อนจะนำมาทิ้ง โดยหื้อแยกขยะเป๋นสี่ประเภทตวยกั๋น นั่นก็คือขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตรายนะเจ้า โดยก๋านทิ้งและก๋านก๋ำจัดขยะเหล่านี้นะเจ้า ขยะทั่วไปก็เป๋นขยะตี้เหลือมาจากก๋านคัดแยก ก็หื้อนำใส่ถุงดำหรือถุงพลาสติกนะเจ้า หรือกระสอบฟาง ปิดปากถุงหื้อมิดชิด นำไปใส่หรือว่าวางไว้ด้านหน้าอาคาร บริเวณด้านหน้าอาคารบ้านเรือนนะเจ้า ในวันและเวลาตี้ตางเทศบาลตำบลบ้านกลางจะได้ออกไปจัดเก็บ ส่วนขยะรีไซเคิลตี้ได้มาจากก๋านคัดแยกนะเจ้า ก็สามารถตี้จะรวบรวมนำไปจำหน่ายหรือบริจาคได้ต๋ามประสงค์ ส่วนขยะอินทรีย์ก็สามารถนำไปทำเป๋นปุ๋ยหมักหรือน้ำหมัก โดยหื้อทำบ่อทิ้งขยะเปียกในบริเวณบ้านนะเจ้า โดยสามารถขอคำแนะนำก๋านทำบ่อทิ้งขยะเปียกจากป้อหลวงบ้านของแต่ละหมู่บ้านได้ และหากมีความประสงค์จะหื้อเทศบาล นำเก็บไปก๋ำจัดนะเจ้า ถ้าหากว่าเป๋นเศษอาหารตี้มาจากงานเลี้ยงหรืองานอวมงคลหรืองานมงคลก็แล้วแต่นะเจ้า ตี้มีเป๋นปริมาณนักๆ ก็สามารถนำเศษขยะตี้เป๋นขยะอินทรีย์นะเจ้า ใส่ถุงดำ หรือใส่ภาชนะปิดหื้อมิดชิด แล้วนำมาวางไว้บริเวณด้านหน้าอาคารบ้านเรือน ต๋ามวันเวลาตี้ตางเทศบาลมาดำเนินก๋านจัดเก็บ ส่วนขยะอันตรายนะเจ้า ก็หื้อคัดแยกใส่ถุง แล้วก็หื้อนำไปทิ้งยังจุดรวบรวมขยะอันตรายของแต่ละหมู่บ้าน ตี้ตางเทศบาลได้มีก๋านเตรียมถังไว้หื้อแล้ว โดยเทศบาลจะเข้าไปดำเนินก๋านจัดเก็บทุกวันตี้ 20 ของเดือน ส่วนสิ่งของเหลือใจ๊ตี้ชำรุดนะเจ้า เช่น เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้านต่างๆ โซฟา โต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ สลีตี้นอน อี้นะเจ้า พร้อมกับเศษกิ่งไม้ใบไม้ ตี้เป๋นเศษใหญ่ๆ กิ่งใหญ่ๆ อี้นะเจ้า ก็หรือแม้แต่จะเป๋นเศษวัสดุก่อสร้าง เศษกระเบื้องหลังคา กระเบื้องปูพื้นอี้นะเจ้า ก็ต้องโทรมาแจ้งตี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก่อนนะเจ้า ก็โทรมาตี้ 053090711 ต่อหมายเลขภายใน 402 ในวันและเวลาราชการ เพื่อแจ้งหื้อตางเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุข เปิ้นเข้าไปดำเนินก๋านประเมินราคาก้าธรรมเนียมก๋านจัดเก็บขยะต๋ามเทศบัญญัติก่อนนะเจ้า หลังจากตี้ท่านเจ้าของบ้านหรือว่าผู้ตี้ประสงค์จะทิ้งขยะเป๋นขยะสิ่งของเหลือใจ๊ตี้ชำรุดเนี่ย ต้องชำระเงินหื้อเรียบร้อยแล้ว ตางเทศบาลก็จะได้แจ้งหื้อเจ้าหน้าที่จัดเก็บขยะไปดำเนินก๋านจัดเก็บขยะต่อไปนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ ขอความร่วมมือกับป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ในก๋านคัดแยกขยะต่างๆ เหล่านี้จากต้นทางหรือจากครัวเรือน ก่อนตี้จะนำมาทิ้งบริเวณถังขยะบริเวณหน้าบ้านของท่านตวยนะเจ้า ก็จะจ้วยสิ่งแวดล้อมของเฮา แล้วก็จะจ้วยในเรื่องของก๋านจัดก๋านขยะชุมชนได้ดีตวยนะเจ้า และในส่วนของก๋านทิ้งขยะ โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยนะเจ้า ตี้ว่าช่วงนี้ป้อแม่ปี้น้องทุกท่านก็ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยกั๋นเป๋นประจ๋ำ แล้วก็มีก๋านเปลี่ยนหน้ากากอนามัยบ่อยๆ ทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์ก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 วันนี้ก็จะมีวิธีก๋านทิ้งขยะหน้ากากอนามัยอย่างใดหื้อปลอดภัย ตึงผู้เก็บขยะแล้วก็ตั๋วเฮาเองตวยนะเจ้า อันดับแรกนะเจ้าก็คือก๋านถอดหน้ากากอนามัย ห้ามสัมผัสด้านในและด้านนอกของหน้ากาก อันตี้สองก็คือพับหรือว่าม้วนหน้ากาก โดยเก็บส่วนตี้สัมผัสร่างก๋ายไว้ด้านใน อันตี้สามก็คือตัดสายหน้ากากเพื่อป้องกั๋นบ่หื้อมีก๋านนำกลับมาใจ๊ซ้ำ สี่ ใจ๊สายตี้ถูกตัดม้วนรัดหน้ากากไว้ ห้า เอาหน้ากากตี้เฮาม้วนรัดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใส่ถุงขยะ มัดปากถุงหื้อแน่น แล้วก็เขียนติดตี้ถุงขยะว่าขยะติดเชื้อ หก ทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อหรือว่าถังสีแดง ขั้นตอนตี้เจ็ด หรือว่าขั้นตอนสุดท้ายก็คือก๋านล้างมือหื้อสะอาดด้วยน้ำและน้ำสบู่นะเจ้า ถ้าหากว่าเฮาร่วมแรงร่วมใจ๋กั๋นทิ้งขยะหน้ากากอนามัยแยกต่างหาก เพื่อป้องกั๋นก๋านจัดเก็บขยะตี้ผิดวิธี แล้วก็ป้องกั๋นก๋านแพร่เชื้อของก๋านระบาดของโควิด-19 ในครั้งนี้ ก็จะจ้วยเซฟหื้อชุมชนของเฮาปลอดภัยจากโควิด-19 แล้วก็จ้วยเซฟบ่หื้อเจ้าหน้าตี้ตี้จัดเก็บขยะเฮาได้เสี่ยงต่อก๋านติดเชื้อตวยนะเจ้า ก็ขอความร่วมมือทุกท่านในก๋านคัดแยกขยะหื้อถูกวิธีตวยนะเจ้า มาเถิงข่าวก๋านฮับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็มีก๋านเปิดฮับลงทะเบียนผู้ตี้ได้ฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงเดือนพฤศจิกายน 2564 และในห้วงเดือนมกราคม 2565 เถิงกันยายน 2565 นะเจ้า ซึ่งตางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ขอเชิญชวนหื้อผู้สูงอายุตี้มีอายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ ตี้ยังบ่เกยลงทะเบียนขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และผู้สูงอายุตี้จะมีอายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ในปี๋งบประมาณ 2566 นับจ๋นเถิงวันตี้ 1 กันยายน 2566 ก็คือผู้ตี้เกิดก่อนวันตี้ 2 กันยายน 2506 ซึ่งจะต้องเป๋นผู้ตี้มีคุณสมบัติดังนี้นะเจ้า นึ่ง ก็คือจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลาง แต่ยังบ่เกยได้ลงทะเบียนเพื่อขอฮับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเตื้อ หรือเป๋นผู้สูงอายุตี้ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ และยังบ่ได้ไปลงทะเบียนเพื่อขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเตื้อนะเจ้า สอง บ่เป๋นผู้ได้ฮับเงินสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ วันที่มีสิทธิ์ได้ฮับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยสามารถมาลงทะเบียนและก็ยื่นกำขอเพื่อแสดงความจำนงขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงสิ้นเดือนกันยายน 2565 ด้วยตั๋วเก่า หรือมอบหมาย มอบอำนาจเป๋นลายลักษณ์อักษรหื้อผู้อื่นเป๋นผู้ยื่นกำขอเงินฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแตน โดยจะต้องมีก๋านเตรียมเอกสารหลักฐานต๋ามตี้ตางราชก๋านก๋ำหนด จะต้องมีเอกสารหลักฐานนะเจ้า ได้แก่ บัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน หรือบัตรอื่นตี้ออกโดยหน่วยงานของรัฐตี้มีรูปถ่ายจ๋ำนวนหนึ่งฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านตี้เป๋นปัจจุบันหนึ่งฉบับ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยพร้อมถ่ายสำเนา สำหรับโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านบัญชีธนาคารหนึ่งฉบับนะเจ้า โดยสามารถมายื่นเอกสารนะเจ้า แล้วก็ยื่นกำขอได้ตี้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบ้านกลาง ระหว่างเวลา 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมงเกิ่ง เพื่อจะได้มีสิทธิ์ขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในวันราชการนะเจ้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ดังนั้นก็สามารถตี้จะมาลงทะเบียนในก๋านขึ้นทะเบียนเป๋นผู้สูงอายุรายใหม่ ในก๋านขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ได้นะเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงสิ้นเดือนกันยายน 2565 ปี๋หน้าปู๊นนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า ตางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองละปูน ร่วมกับโรงพยาบาลละปูน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลาง และเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ขอเชิญชวนผู้ตี้มีความประสงค์ตี้ต้องก๋านจะฉีดวัคซีนป้องกั๋นโควิด-19 โดยจะต้องเป๋นผู้ตี้มีอายุตั้งแต่ 18 ปี๋ขึ้นไป มีทะเบียนบ้านหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง สามารถมาเข้าฮับบริการฉีดวัคซีนเข็มตี้ 1 ได้นะเจ้า ซึ่งเข็มตี้ 1 นะเจ้า ก็จะเป๋นซิโนแวค ก็คือสูตรไขว้ เข็มแรกซิโนแวค เข็มตี้ 2 แอสตราเซเนกานะเจ้า โดยในวันพฤหัสบดีตี้ 21 ตุลาคม 2564 นี้นะเจ้า ก็จะมีก๋านหื้อบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 ตี้อาคารประสิทธิ์ยิม ภายในศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวี เทศบาลตำบลบ้านกลาง ซึ่งผู้ตี้อยากจะฉีดวัคซีนป้องกั๋นโควิด-19 นี่นะเจ้า ก็สามารถตี้จะแจ้งความประสงค์เพื่อลงทะเบียนก่อนฮับวัคซีนได้ ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงวันตี้ 19 ตุลาคม ซึ่งก็แจ้งความประสงค์ได้ตี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลางในวันและเวลาราชการ ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 053 581 678 และ 062 291 9779 หรือแจ้งความประสงค์ได้ตี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเวลาราชการ หมายเลขโทรศัพท์ 081 724 8633 หรือแจ้งความประสงค์ได้ตี้ อสม. ประจ๋ำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านของท่านนะเจ้า ก็ท่านตี้มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางตี้ยังบ่เกยได้ฮับวัคซีนโควิด-19 และมีความประสงค์จะเข้าฮับวัคซีนโควิด-19 ในวันตี้ 21 ตุลาคมนี้ก็สามารถลงทะเบียนแจ้งล่วงหน้าได้ตี้ อสม. ทุกหมู่บ้านนะเจ้า ตางสำนักทะเบียนอำเภอเมืองละปูนนะเจ้า แจ้งปิดหื้อบริการในวันตี้ 1 ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ แต่ประชาชนก็สามารถจะไปใจ๊บริการได้ตี้จุดหื้อบริการเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ่มแตนได้นะเจ้า ตางสำนักทะเบียนอำเภอเมืองละปูนก็มีแผนก๋านติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ ต๋ามโครงก๋านจัดหาระบบคอมพิวเตอร์หื้อบริการประชาชน ด้านทะเบียนและบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน ระหว่างวันตี้ 1 ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ จึงมีความจ๋ำเป๋นจะต้องปิดหื้อบริการประชาชน ในเขตพื้นที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองละปูน สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลเวียงยอง เหมืองง่า ริมปิง และสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลบ้านแป้น เป๋นเวลา 2 วัน โดยประชาชนสามารถติดต่อขอฮับบริการงานทะเบียนและบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชนได้ดังนี้นะเจ้า สำหรับก๋านหื้อบริการด้านก๋านจัดทำบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน ก็สามารถไปใจ๊บริการได้ตี้จุดบริการเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม ภายในศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์จั๊น 2 ส่วนก๋านคัดสำเนาทะเบียนบ้าน ทร 14/1 หรือบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน ก็ไปสามารถใจ๊บริการได้ตี้สำนักงาน สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองละปูน หรือสำนักทะเบียนอำเภอทุกแห่งนะเจ้า ส่วนในเรื่องของก๋านคัดสำเนาทะเบียนบ้าน ทร 14/1 เพียงแต่อย่างเดียวนะเจ้า หรือก๋านติดต่อเกี่ยวกับทะเบียนบ้านต่างๆ นะเจ้า ก็สามารถไปติดต่อคัดสำเนาทะเบียนบ้านได้นะเจ้า ณ สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลบ้านกลาง สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลบ่าเขือแจ้ และสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลอุโมงค์ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะเจ้า เกี่ยวกับก๋านหื้อบริการต่างๆ ของอำเภอเมืองละปูนได้ ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 053 563 647 นะเจ้า ก็ 1 ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ ตางอำเภอเปิ้นก็จะมีก๋านปรับปรุงระบบคอมพิวเตอร์หื้อบริการประชาชนแหมใหม่นะเจ้า ก็เลยได้ปิดเป๋นก๋านชั่วคราว แต่เฮาสามารถไปขอใจ๊บริการได้ตี้เคาน์เตอร์อำเภอยิ้ม ตี้ศูนย์ก๋านค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์แตนได้เจ้า และช่วงต๊ายของวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นช่วงของฮู้ตันโรคภัยใกล้ตั๋ว กับโรงพยาบาลหริภุญชัยรามนะเจ้า วันนี้จะเป๋นเรื่องของวัคซีนในคนต๊องบ่น่ากลัวอย่างตี้กึ๊ด เชิญทุกท่านได้ติดต๋ามฮับชมและฮับฟังได้เลยเจ้า
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปรัชญาวรรณ ทองนอกนะคะ สูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลหริภุญชัยรามนะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ในสตรีตั้งครรภ์นะคะ เพื่อประกอบการพิจารณาสำหรับคุณแม่สตรีตั้งครรภ์ทุกๆท่าน ก็จากที่เราเห็นกันเนาะสตรีตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิดเนี่ย เราพบว่าสตรีตั้งครรภ์จะมีอาการหนักกว่าคนทั่วไป สูง ถึง 3 เท่าเลยค่ะ โอกาสที่ต้องเข้า ICU โอกาสที่เชื้อจะลงปอดเนี่ยสูงกว่าคนทั่วไป 3 เท่าทั้งที่เป็นสตรีอายุไม่มากไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่เราจะกลัวก็คือผลที่ไปกับลูกใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเกิดว่าสตรีตั้งครรภ์ติดเชื้อโควิดปุ๊บ ผลเสียนอกจากจะเกิดผลที่รุนแรงกับคุณแม่แล้วเนี่ยก็ส่งผลต่อลูกน้อยได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอัตราการคลอดก่อนกำหนดเนาะอาจจะสูงขึ้นถึง 1.5 เท่าค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกคลอดออกมา ซึ่งโดยส่วนใหญ่อาจจะต้องคลอดก่อนกำหนดในกรณีที่อายุครรภ์ของคุณแม่เนี่ยยังไม่ครบกำหนด แต่คุณแม่อาการแย่แล้วอะไรเงี้ยที่ต้องช่วยคุณแม่เนาะพอน้องคลอดก่อนกำหนดปุ๊บน้องก็มีโอกาสสูงมากที่จะต้องเข้า ICU ทารกแรกเกิดค่ะ ซึ่งพบว่าสูงกว่าเด็กทั่วไปเนี่ยโอ้ถึง 5 เท่าเลยทีเดียวนะคะ หรือเด็กบางคนก็อาจจะเสียชีวิตตอนคลอดได้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณแม่เป็นโควิด อันนี้เลยเป็นความสำคัญค่ะ ก็คือในทางการเนี่ยก็เลยถือว่าสตรีตั้งครรภ์เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง เสี่ยงเหมือนคนสูงอายุเลย แล้วก็เสี่ยงเหมือนคนที่มี7โรคเรื้อรังเลย ถึงแม้ว่าสตรีตั้งครรภ์คนนั้นจะอายุไม่มากและไม่มีโรคประจำตัวก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนี่เลยเป็นความสำคัญของการฉีดวัคซีนโควิดในสตรีตั้งครรภ์นะคะ ก็ทางราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยก็ได้ออกข้อแนะนำของการฉีดวัคซีนโควิดในสตรีตั้งครรภ์มาแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยวัคซีนทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยสามารถฉีดได้ทุกยี่ห้อเลยเนาะขอเพียงแค่ว่า สตรีตั้งครรภ์คนนั้นเนี่ยขอให้มีอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ถึงจะเริ่มรับเข็มแรกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกยี่ห้อไหนก็ได้เลย และข่าวดีก็คือบางยี่ห้อเนี่ยสามารถส่งต่อภูมิคุ้มกันผ่านรกไปกระตุ้นให้ลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้วัคซีนเนี่ยอาจจะไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อได้ 100% เนาะแต่เราพบว่าการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ากลุ่มสตรีตั้งครรภ์ที่รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงเมื่อรับเชื้อ พบว่าน้อยลงกว่าสตรีตั้งครรภ์ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะเนาะอย่างน้อยๆก็คืออาจจะไม่กันติดแต่อย่างน้อยก็กันเชื้อลงปอดเพราะว่าถ้าเชื้อลงปอดปุ๊บอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนาะแล้วก็ต่อให้หายดีก็ปอดอาจจะถูกทำลายไปถาวรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้า รับวัคซีนไปแล้วแต่มีการติดเชื้อก็จริงอย่างน้อยๆเนี่ยก็ลดโอกาสการเกิดอาการที่รุนแรงไปได้เยอะเลยเนาะรวมถึงโอกาสการเกิดผลกระทบอันไม่พึงประสงค์ต่อลูกน้อยในครรภ์ด้วยนะคะ ข้อกังวลที่คุณแม่หลายๆคนอาจจะกังวลเนาะเพราะว่าวัคซีนมันเป็นวัคซีนใหม่ ข้อมูลมันก็ยังใหม่อยู่ใช่ไหมคะก็อาจจะกังวลเรื่อง ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงทั้งต่อร่างกายคุณแม่เองและต่อการตั้งครรภ์เนาะ ก็ในข้อมูลปัจจุบันเนี่ยเท่าที่มีเนี่ยก็พบว่าวัคซีนป้องกันโควิด-19 เนี่ยไม่ได้เพิ่มอัตราการแท้งบุตรนะคะ ก็อัตราการแท้งบุตรในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนกับกลุ่มไม่ฉีดวัคซีนก็เท่ากันในสตรีตั้งครรภ์ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลสั้นๆนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับคุณแม่ทุกคนเนาะก็หมอก็อยากรณรงค์ให้คุณแม่ทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนโควิด-19 กันโดยเร็วที่สุดเนาะพออายุครรภ์ 12 สัปดาห์ปุ๊บก็อยากให้ได้ฉีดโดยทั่วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาจากเสียงตามสายและรายการข่าว BK News ของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็หมดเวลาลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง วันนี้ข้าเจ้าณชดาพร อวิลาศผู้ดำเนินรายการต้องลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
หลักการ DMSTT ป้องกันโควิด -19 แบบง่ายๆ 1. Distancing เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร เพราะละอองฝอยจากการพูด ไอ จาม จะฟุ้งกระจายมากในระยะ 1-2 เมตร 2. Mask wearing สวมหน้ากากอนามัย เพื่อลดการฟุ้งกระจายของละอองฝอย โดยสามารถสวมหน้ากากได้ตลอดเวลา เพราะมีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี 3. Hand washing หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เพราะเรามีโอกาสที่จะนำมือมาสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัว 4. Testing ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสม่ำเสมอ ทั้งก่อนเข้าทำงาน ก่อนเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆ และหากทราบว่ามีประวัติไปพื้นที่เสี่ยง ควรเข้ารับการตรวจโรคโควิด -19 ทันที 5. ไทยชนะ สแกนแอปไทยชนะทุกครั้งที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และโหลดแอปหมอชนะ พร้อมลงทะเบียน หากมี SMS แจ้งเตือนว่ามีประวัติไปที่เสี่ยงมา ควรรีบกักตัวและตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยเร็ว และที่สำคัญต้องงดเว้น หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก หากจำเป็นจริงๆ ควรสวมหน้ากากอนามัย2ชั้น เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือให้บ่อยขึ้น เมื่อกลับถึงที่พัก ต้องรีบอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด แยกเสื้อผ้าด้วยผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อทันที ต้องไม่คลุกคลี และเว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หรือผู้ป่วยในบ้าน เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค หากเคร่งครัดปฏิบัติตามนี้ ทุกพื้นที่ ทุกคนจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด-19 อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจให้ไว ใช้แอปไทยชนะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง จังหวัดลำพูน